เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 โฉม All New นะ คันนี้ได้ปี 20 ราคา 599,000 ดอกเบี้ยเบาๆ 2.79% คันนี้ที่เปลี่ยนมาใหม่นะ ได้โคมไฟโปรเจคเตอร์หน้าใหม่สวยๆ ภายในดูหรูนะครับโฉมปี 20 เนี่ย ภายในจะเป็นสีดำสนิทแบบนี้เลยทำความสะอาดง่ายๆ ได้แอร์ออโต้นะครับ นี่ได้จอใหญ่ๆ แบบนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆ แบบนี้โฉมหน้าใหม่นะครับ ตัว All New Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ไม่อยากให้พลาดคันนี้ สนใจดูให้จบคลิปนี้ทีเด็ดอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Altis ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถสวยเข้ามาใหม่นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G นะครับ คันนี้ได้เป็นปี 20 เลยนะ ปี 20 สวยๆ ใสๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นตัวโฉม All New นะครับ หน้าใหม่แล้วนะ นี่ ได้เป็นปี 20 นะครับ ทะเบียน 2771 นะ รถธนาคารปลดระวางนะครับ ของซูมิโตโมปลดระวางนะครับ นี่ สวยๆ แบบนี้นะเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับ คันนี้เป็นคันที่ 3 นะครับที่เข้าบริษัทเพชรยนต์ เดี๋ยวคันที่ 4 ตามมานะครับ คันนี้คันที่ 3 คันที่ 4 จะเป็น 20.21 คันนี้ได้เป็นปี 20 แท้นะครับ กระจังหน้าแบบนี้นะ 2 เส้นนะครับ นี่ซ้ายเส้นขวานะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะไฟนะครับที่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ก็คือไฟนะครับโคมไฟของเขาจะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ daylight นะครับ เป็น LED ให้ 2 เม็ดแบบนี้ โคมไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะครับ สันเหลี่ยมคมของตัวฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับ สันเหลี่ยมคมสวยๆนะครับลวดลายของเขานะครับรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ประวัติศูนย์แท้แน่นอน ให้ดูนะครับรถเกรด A ของเรา ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้อันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้นะกันชนหน้ามีรอยนะ เดี๋ยวเราเก็บให้แบบนี้นะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ เข้ามาคันที่ 3 ในบริษัทเพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันบ้างนี่ ด้านข้างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับคันนี้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจได้ดอกเบี้ย 2.79% นะสำหรับ 5 ปี ดอกเบี้ยพิเศษต่ำมากๆนะครับ ถ้าต้องการผ่อนยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ สามารถติดต่อเป็ก 0659513374 นะครับ โป่งซุ้มล้อของเขานะครับ ก็จะแคบกว่าเล็กกว่านะครับ แต่ลวดลายของเขาก็สวยปกติ นะครับ ตัวล้อนะครับจะได้เป็นล้อลายอัลลอยแบบนี้นะครับ เป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะ มีดิสเบรกให้ทั้ง 4 ล้อนะครับ ยางเดิมที่ติดมากับรถเนี่ย เป็นยาง Bridgestone นะครับ คันนี้เป็นยาง Bridgestone เดี๋ยวเช็คปียางให้นะครับ อ่ะได้ยางปี 22 นะครับ ก็ นี่ครับสะพานยางก็ยังใช้งานได้อีกเยอะๆนะ นี่ดอกยางเหลือเป็นครึ่งข้อนิ้วนะครับ สวยๆนะครับ ก็ลวดลายของเขานะ ด้านข้าง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะครับ ตามมาตรฐานเพชรยนต์อย่างแน่นอน นี่สำหรับตัวคิ้วนะครับ คิ้วด้านข้างนะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวโครเมียมนะครับ ด้านล่างจะเป็นสีดำถ้าเป็นโฉมที่เราขายกันอยู่ปัจจุบันเนี่ยครับ บ่อยๆนะ 17 18 เนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นโครเมียม ข้างบนจะเป็นสีดำก็มี สลับกันบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของมือจับก็จะเป็นโครเมียมเลยนะครับปกติเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วก็มี ขีดคาดเป็นโครเมียม นี่ด้านท้ายนะต้องบอกเลยว่าสวยทรงสปอร์ตนะครับข้อดีของรุ่นนี้นะก็จะได้เป็นทรงสปอร์ตแต่ข้อเสียนะต้องบอกตรงๆนะครับนั่งจะไม่สบายเท่าโฉมที่เราขายดีนะครับคือปี 17-18 อันนั้นจะนั่งสบายกว่านะด้านหลังจะโปร่งกว่านะครับสำหรับคนนั่งด้านหลังนะนี่ไฟสวยๆแบบนี้นะครับนี่ไฟ LED นะสวยๆเท่ๆเลยนะครับนี่มีตัวนี่ครับเป็น texture นะฮะสักๆแบบนี้นะครับลายโครเมียมด้านๆเซ็นเซอร์ถอยมีให้แล้วนะครับ นี่โครเมียมตรงกลางนะลากยาวนะตั้งแต่นี่ครับซ้ายนะลากยาวไปขวานะเป็น texture ด้านๆแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้สันเหลี่ยมคมของเขาจะดูเหลี่ยมๆนะครับ เหมือนพวกกันดั้มนะฮะนี่เหมือนกันดั้มเลยนะครับ เหลี่ยมๆสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราเปิดด้านท้ายให้ชมกันด้านท้ายมีสวิตช์จะอยู่ทางด้านขวาแล้วนะครับปกติจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับอันนี้จะย้ายมาด้านขวา นี่ให้ดูนะด้านท้ายนะครับมีตัว ปิดเบาะนะแต่ผมแงะดูแล้วนะครับหัวน็อตเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขนะครับหัวน็อตเดิมๆคมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขแบบนี้นะไฟท้ายนะยังเป็นไทโคอิโตะเหมือนเดิมซีลซิลิโคนสวยๆ ตะเข็บเมนอาร์คสปอร์ตเมนอาร์คสวยๆแบบนี้เลย นะครับนี่สปอร์ตเมนอาร์คสวยๆแบบนี้เลย นะครับด้านล่างนี่ไฟเท่ๆนะไฟท้ายแท้เดิมนะทั้งสองฝั่งนะครับตะเข็บเมนอาร์คนะเรียงครบๆสวยๆแบบนี้เลย ฝั่งนี้ล่ะเดี๋ยวเรามาแงะดูนี่หัวน็อตคมๆนะครับสันเหลี่ยมคมของเขาไฟท้ายแท้เดิมไทโคอิโตะคันนี้สวยเดิมซื้อได้นะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทั้งทุกบานนะครับผมเดินเช็คให้แล้ว นะ ต้องขออภัยพี่ๆนะครับวันนี้ยังไม่เลิกงานนะครับเสียงดังสักนิดนึงด้านหลังมาดูกันนี่สวยๆเลย นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ตามมาตรฐานเพชรยนต์ด้านหลังก็ได้เนื้อที่กว้างเหมือนกันนะ นี่แต่ว่าชุดเครื่องมือนะครับเขาจะใส่ใจรายละเอียดนะครับมากกว่าของเดิมนะที่วางระเกะ ระกะนะครับอันนี้ก็จะเก็บเป็นที่นะครับเก็บเป็นที่นะโครงสร้างเดิมๆสีด้านๆแบบนี้แท้เดิมโรงงาน 100% นะครับคันนี้นะครับดอกเบี้ยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ <coughs> ถ้าผ่อน5ปีกี่บาทผ่อน7ปีกี่บาทเดี๋ยวจะขึ้นตัววิ่งให้ สำหรับพี่ๆที่สนใจนะครับปี20ปีใหม่ๆแบบนี้ราคาเพียงแค่ 599,000 นะครับเลขไมล์ 150,000 นะรถหน่วยงานปลดระวางนะครับประวัติศูนย์แท้แน่นอน นี่มาดูผิวพรรณทางฝั่งนี้กันบ้างนะครับ คันนี้รถเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้รถเพิ่งเข้ายังไม่ล้างเลย แต่ด้านหน้าผมมองว่าสวยนะแต่ด้านหลังก็ดูสปอร์ตขึ้นนะครับต้องบอกงี้นี่ลวดลายของตัวฝากระโปรงเห็นไหมครับมันจะมีลวดลายเยอะขึ้นนะออกแนวสปอร์ตเพิ่มมากขึ้น สวยๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่าข้างนอกสวยแล้วภายในจะสวยขนาดไหนนะครับนี่เปิดเข้ามานะอันนี้จะเป็นตัวโฉมเบาะดำแล้วนะครับถ้าเป็นตัวโฉมเบาะ two-tone เนี่ยจะเป็นปี19นะถ้าเป็นปี20นะครับก็จะเป็นตัวเบาะดำข้างๆนี่ครับเป็นวัสดุบุนุ่มนะสีดำตัวหมุนนะครับตัวเก็บพับเก็บกระจกไฟฟ้าเนี่ยครับก็จะเป็น เขาเรียกว่า นี่พับเก็บไฟฟ้าได้นะปุ่มคล้ายๆ Mazda นะ ปุ่มหมุนๆแบบนี้ใช้งานสะดวกลำโพงใหญ่ๆด้านข้างนะครับมีให้ นี่ได้เป็นเบาะดำแล้วนะครับถ้าเป็นปี 20 จะได้เป็นเบาะดำนะครับ 1.6 รุ่น G เบาะดำนุ่มๆนะครับ texture นุ่มๆแบบนี้เดินด้ายสีขาว นะครับโอบอุ้มสรีระนะแบบสปอร์ตเบาะจะดูตัวใหญ่กว่าตัวโฉมปี 17-18 นะครับเดี๋ยวเราไปรับชมภายในกัน จุดที่แตกต่างกันอีกหนึ่งจุดคือกุญแจนะครับกุญแจได้เป็น Smart Entry เหมือนกันนะแต่ได้เป็นทรงคล้ายๆพวก Camry นะครับแต่ว่าขนาดจะเล็กกว่าหน่อย นี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงได้เรือนไมล์เป็นดิจิตอลแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์นี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนะไมล์156,000นะแอร์ก็เหลี่ยมๆแบบนี้นะครับ texture ด้านบนนะครับเป็นวัสดุบุนุ่ม สวยๆเลยนี่ จอนะเหมือนเอาของ Mazda มาใส่เลยนะครับเป็นเหลี่ยมขึ้นมานี่จะใหญ่กว่านะครับแล้วก็คันนี้นะครับสามารถ control เกี่ยวกับบลูทูธได้นะเชื่อมต่อบลูทูธได้ครบนะครับแอร์ก็เป็นเหลี่ยมๆมีแอร์ auto ด้วยนะครับ แอร์ปรับเป็น auto ได้นะหรือปรับอุณหภูมิได้แบบนี้นะครับนี่ ปุ่มก็ใช้งานตรงนี้นะครับดูสวยดูพรีเมียมกว่านะวัสดุของเขาก็ดูใส่ใจรายละเอียดกว่านะครับวัสดุบุนุ่มหมดเลยลายสปอร์ตโครเมียมลากยาวแบบนี้ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่ม ดูสวยดูสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นแต่ไฟเหมือนเดิมเลยนะไฟสีส้มๆนะครับเกียร์นะแต่ได้เป็นเกียร์ถุงแล้วนะเปลี่ยนจากเกียร์Super CVT นะเป็นเกียร์ถุงแบบนี้ใช้งานง่ายๆนะดูตรงกลางเนี่ยมันตัดเลยมันตัดเต็มแล้วมีที่วางของตรงนี้ นะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับแล้วก็ เบรกมือนะครับเป็นเบรกมือธรรมดาอยู่ นี่ตัวที่เก็บของก็ซ่อนแบบนี้นะ นี่พวก สมุดคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะนี่เบาะมันดูแบบดูแน่นนะดูแบบเหมือนนักแข่งรถนะครับดูสปอร์ตดูดีกว่า นะนี่ที่ชาร์จโทรศัพท์มีให้ตรงนี้แล้วนะครับตอนแรกจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับอันนี้จะถูกย้ายมาตรงนี้พร้อมกับ power outlet นะครับด้านหลังเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อ่ะที่ชาร์จโทรศัพท์อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วด้านหลังล่ะจากที่โฉมเดิมปี 17-18 เป็นที่ชาร์จอันนี้เป็นแอร์นะครับนี่ได้เป็นแอร์หลังให้ด้วยนะเหมือนแคมรี่เลยนะมีแอร์หลังให้นะครับภายในก็กว้างขวางนะครับเบาะสีดำทำความสะอาดง่ายๆแบบนี้เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งกัน นะ เข้าไปนั่งนะครับต้องบอกเลยว่าหัวตรงเนี้ยมันเหมือนกับ จะติดกว่านะครับสำหรับโฉม ปัจจุบันนะแต่ถ้าใครไม่ได้นั่งหลังบ่อยๆหรือไม่ได้มีคนตัวสูงนั่งหลังนะสูงแบบ190อะไรเงี้ยผมว่าก็นั่งถือว่าปกตินะครับแล้วก็ที่วางแขนต้องบอกเลยว่าใส่ใจมากๆนะคนนั่งหลังที่วางแขนใหญ่แล้วนั่งสบายนะครับแบบนี้เลย นะนี่มีแอร์หลังนะเท่ๆนะครับแล้วก็ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีให้นะครับ ก็รองรับคาร์ซีทได้นะครับนี่ ISOFIX มีให้แน่นอนนะรองรับคาร์ซีทให้ได้แล้วด้านหลังนะก็เป็นเหมือนสปอร์ตนะครับ โอบอุ้มสรีระนั่งสบายนะครับนั่งสบายพิงเนี่ยมันเหมือนกับ มันบุบลงไปนะแล้วก็มีที่หนุนหัวนะ นี่ สวยๆแบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันอ่ะเดี๋ยวผม พาแกะให้ดูละเอียดนะ ช่วงต่อไปนะเป็นช่วงแกะให้ดูละเอียดเลยคันนี้สวยเดิมขนาดไหน หัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับเดิมแน่นอนทางด้านบนและด้านล่างนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆหัวน็อตตรงนี้นะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขเดี๋ยวเราดึงด้านข้างให้พี่ๆรับชมกัน มาอึ๊บนี่ กระดูกงูนะครับหรือว่าสปอตเม็ดอาร์คนะครับ เรียงครบๆสวยๆแบบนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่นะครับสามารถดึงประวัติศูนย์ดูได้นะถ้าพี่ๆอยากดูเดี๋ยวผมจัดให้นะจองก่อนนะเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับ อ่ะ ด้านหน้านะสวยเดิมแล้วด้านนี้ล่ะมาดึงดูนี่รอยหนีบนะครับยังมีให้นะครับ ที่เขาหนีบนะตอนแรกรถจะเป็นสีเหล็กสีดำแล้วจะชุบสีพื้นนะครับคือสีเทานะแล้วก็มาชุบสีนะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำคือสีตัวรถอะครับ ตรงนี้ถ้าโดนพ่นทับคือไม่เดิม นี่ ดึงให้ดูละเอียด กระดูกงูนะครับหรือว่าสปอตเมนอาร์คนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้นะครับติดต่อเป็ก 0659513374 นะครับยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับจองมาเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์ไปจัดถึงบ้านเลยนะครับนี่ สวยๆเดิมๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์ก็ไม่ นะครับตามมาตรฐานเพชรยนต์ เหมือนเป็นสารานุกรมนะครับ Toyota Corolla Altis นะครับประจำเพชรยนต์เลยนะ channel ผม นะเดี๋ยวผมดูแลให้นะครับติดต่อเข้ามาถ้าสนใจคันนี้ 599,000 ถ้าตอนป้ายแดงเนี่ย 879,000 นะครับก็ลดไปก็สัก 200,000 300,000 นะประมาณนี้ก็ใช้งานกันได้ต่ออีกยาวๆนะครับเพราะรถมันปี 20 นะครับ รถแค่ประมาณสัก2ปีกว่าๆเกือบๆ3ปีนะผมมองว่าคุ้มนะราคาประมาณนี้นะครับแล้วได้เป็น Altis นะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi ประหยัดน้ำมัน หัวน็อตเดิมๆคมๆเอาไปใช้ต่อกันได้อีกยาวๆนะครับ นี่ แผ่นเพลท มีให้แบบนี้เลยนะถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเป็กนะครับ 065-951-3374 นะครับเดี๋ยวผมบริการดูแลลูกค้าให้เป็นอย่างดีนะครับได้แอร์ออโต้นะได้โคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับจุดที่มันเพิ่มเข้ามานะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับอันนี้เรามาดูรอบคันแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมสรุปให้จุดที่เพิ่มเข้ามาถ้าด้านหน้านะ ได้ไฟโปรเจคเตอร์เพิ่มมานะครับถ้าด้านในได้แอร์ออโต้ได้ตัวเชื่อมต่อบลูทูธนะต่อโทรศัพท์มือถืออะไรเงี้ยครับใช้งานเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้สบายนะครับแล้วก็สะดวกกว่านะครับแล้วก็ได้เบาะนั่งที่สบายกว่า นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องเครื่อง นะครับว่าสวยสมบูรณ์ยังไงนะ ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้เสียงห้องช่างดังนะครับเสียงห้องช่างดัง เรา วันนี้ผมหยุดนะครับ แต่ผมมา พอดีมีลูกค้านัดมาดูรถนะครับแล้วก็ มารับรถนะครับประมาณ3ท่านรวมๆกันนะครับเลยมา พอดีรถเข้าพอดีก็เลยมาถ่ายให้พี่รับชมมั่นใจว่าคันนี้คลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับคันนี้อย่างแน่นอนสติ๊กเกอร์มก.สติ๊กเกอร์คำเตือน5จุดครบนะครับถ้าเป็นตัวโฉม All New จะเป็น5จุดนี้สติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับถ้ากับว่าฝากระโปรงเนี่ย ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขแกะเลยนะครับ เบ้าโช้คเดิมๆนะครับ เครื่องยนต์นะต้องบอกกัน ฝาครอบจะไม่มีสำหรับโฉมนี้นะครับ เพราะว่าฝากระโปรงเขาออกแบบมาให้เป็นแบบสปอร์ตนะครับ พื้นที่จะเหลือค่อนข้างน้อย แต่ตัวกันความร้อนด้านบนเนี่ยดูแบบพรีเมียมกว่านะ ดูทำแบบพรีเมียมคล้ายๆแคมรี่กว่า ฝั่งนี้หัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยไขเบ้าโช้คเดิมๆนะครับคลัตช์โค้ดเดิมๆนะ แบตเตอรี่เช็คให้แล้วนะ แล้วก็เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ก็จะปิดให้แบบนี้ นะครับ ถ้าสนใจคันนี้นะ ติดต่อผมได้ 0659513374 นะครับ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ มีมาอีกคันนึงนะครับ อยู่นู่นนะครับข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับเขากำลังล้างอยู่นะคันนั้น คันนั้นไมล์50,000ปี 20จด21นะครับ คันนี้ ปี 20 นะครับ ไมล์150,000 599,000นะครับ ถ้าสนใจคันนี้ติดต่อเป็ก 0659513374 ครับ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาด้านการจัดไฟแนนซ์นะครับ ดอกเบี้ย 2.79%เองนะ ถ้าสนใจก็รีบทักมาได้นะ คลิปนี้ต้องขออภัยเสียงดังนะ อยู่ฝ่าย service เขายังไม่เลิกงานกัน คลิปนี้ขอตัวก่อนชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ แล้วผมจะนำอัลติสมือสองสวยๆ แบบนี้ให้พี่รับชมกันอีก คลิปนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ